เพื่อนๆมาทักแอบมาทักทายกันหน่อยเนาะเดี๋ยว ไปนอนฟังลุงกันจะได้หลับไปเลย วันนี้อากาศเย็นพักนี้อากาศเย็นมากเลยดูแลสุขภาพนะคะ อืม พันไว้ที่คอพอพันไว้ที่คอแล้วก็ มีความรู้สึกว่า มันจะร้อนอยู่ที่คอ ร้อนเนี่ยที่ทีเอ็มบอกเอาเอาผ้าพันคอไว้บ้างอะไรอย่างเงี้ย มันจะได้ความร้อน เพื่อนๆทำนะมีผ้าอะไรก็ พันคอไว้มันมันเย็นอากาศมันเย็นนะคะ พวกเราชาวแก่ๆอย่างเงี้ยมันต้อง เย็นบางทีมันเย็นเข้าไปข้างในนั่นนะ วันนี้นู่นนี่นั่น ตามเรื่องตามราวแต่ละวันละวันเนาะ เมื่อวานเล่าภาษา เจ้าของมันนี่ทั้งไทยทั้งลาวปนกันเลยเนี่ย <laughs> เป็นยังไงง่วงนอนกันละยัง เดี๋ยวฟังลุงฟังลุงก่อนเด้อ ฟังลุงทุกมือทุกมือกันล่ะ เราได้ หลับสบาย บางคืนลุงก็ให้แสงให้หยัง หับเอาเด้อ หับเอาหับเอา สร้างภูมิคุ้มกันให้กับเจ้าของไป อืม ยี่สิบนาฬิกายี่สิบเอ็ดนาทีแล้วเพิ่งเข้ามาเข้ามาเลยอาบน้ำอาบยัง ไป เฮ็ดต้นไม้อยู่ย้ายดินก็บ่มีดอกยังบ่ได้หาดินหาหยังเลย ไปย้ายต้นไม้ย้าย ก้าพริกไว้แต่ยังบ่ทันใหญ่ดอกเตรียมไว้ เดี๋ยวพริกใหญ่ก็พริกโหระพาเพราะมันใหญ่ก็ได้แยกกระถางไว้ ว่าจะไปข้างนอกซื้อดินก็บ่ได้ไปมื้อนี้ เป็นจั่งใดเพื่อนๆดูแล รักษาสุขภาพไว้เด้อ ไปตอนละเมอละเมอ ร่างกายแข็งแรงไว้ มื้อนี้กินข้าวกับหยังกินข้าวแล้วไป มื้อนี้มีบุญกินข้าวต้ม ต้องเดินทุกมื้อมีบุญน่ะต้องเดินทุกมื้อ บ่เดินนี่ก็คือขามันแข็งแข็งนั่น อืมต้องเดินทุกมื้อต้องปฏิบัติภารกิจทุกมื้อ เดินบางทีก็ครึ่งชั่วโมงบางทีก็สี่สิบนาที ต้องเฮ็ดเอา เฮ็ดเอาเองได้ความรู้สึกเอง คือว่าต้องทำอ่ะเกิดมันพอลืมตาขึ้นนี่ก็ต้อง เริ่มแหละ คือทำ ทำคือทำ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  ทำตลอดไปตลอดมาทำทั้งไปทั้งมา เฮ็ดทั้งไปทั้งมา บางเทื่อก็ จังว่าละเนาะมันบ่มีอารมณ์ผ่องใสอยู่ตลอดเวลาหรอก มันก็มีทุกสิ่งทุกอย่างร่วมกันอยู่ในเจ้าของนี่แหละ แต่ตัวก็พยายามกำจัดมันออกไปแต่ละมื้อละมื้อเอา เว้าให้ใครฟังหลายก็ มันคือตัวเจ้าของเนาะตัวเจ้าของก็ต้องเฮ็ดเอา ปรับปรุงตัวเองไปแต่ละมื้อละมื้อเปลี่ยนแปลงไปแต่ละมื้อเอาปรับตัวเองเอาว่าซั่นเถอะอืม ต้องไปย่างไปเดินอ้ายนี่แหละ ไว้เฒ่าอย่างพวกโตมันก็ ไปกันคนละละอย่างละอย่างเนาะ แล้วแต่ไผจะเจออันไหน ที่นี่ตัวมีคน มีคนบอก มีลุงงอกบอกให้ยังงุ่นยังงี้ ตัวก็ต้องจำมาปฏิบัติ ให้กับเจ้าของ ทำ เคลื่อนไหวเคลื่อนที่ไปตาม สถานการณ์ไป วันนี้แวะมาทักทายเพื่อนๆ เท่านี้เนาะ เดี๋ยวไปนอนฟังลุงกันลุงมาแหละ แล้วพบกันใหม่ทริปต่อไปเด้อกดไลค์กดแชร์มีบุญนำเด้อ ซื้อเพจแม่ผมเป็นคนตลก <laughs> ยิ้มไว้หายใจไว้ ไปละแล้วพบกันใหม่เด้อ สวัสดีค่ะ <laughs>